สวัสดีครับบ่าวดินฮอดดินที่สารครับ มื้อนี้มาหาเบิ่งเห็ดครับผมมากับบ่าวโจบ่าวโตนะครับ มาฮอดแล้วครับ ตอนนี้กำลังกลุ่มจุดยากันยุงครับ เช้าของวันที่สี่สิงหาคมครับ บ่าวบอยกลับไปอีกจุดหนึ่งครับผม
เดี๋ยวเบิ่งกับปันปันไฟไม่ดากว่าจะ
มื้อนี้ กำลังเอายากันยุงว่าเสียเอามาหอยแอวครับพี่น้องครับ
<laughs> ควันมอม
พากันมาเมื่อเช้านี้ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเร็วๆพี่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 
ใส่
พี่ พี่
อ๋อ
โอ้ย มันมาโต พี่พี่นี่ขึ้นตูมอยู่พี่ละละละ
เจ๊คอหัก
โอ้ยพี่
นี่นี่นี่มองไม่ตองพ่วงขึ้นนี่แม่นบ่ ข้างหน้านี่
ครับพี่น้อง
โอ้แม่
ดินละหอดครับ ครับอ้อมโพดเลยครับ
โอ้ยปเต
พุ่นพุ่นข้างหน้าก็แม่น
นี่ครับดอกหนึ่ง
เก็บเก็บบ้าโตเก็บ นะกำลังตุ้มๆอยู่กับมี่ครับ ผม นั่น นี่โอ้ยบ้ากินเอาดินเตะ ข้อหักมับโหลด <laughs> นะครับ นะพี่น้องครับ อาพี่น้อง
ครับพี่น้อง่ นี่ครับนะ
ดอกสวยๆเลยครับ
ครับ มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
โอ้ ยขึ้นใหม่ๆนะครับแม่ครับ แม่ เอฟซีจ้ามาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำบาวดินบาวโตบาวโจครับ
กันนะ
บาวบอยก็ไปหาอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับน้องเมฆน้องไอ้ก็ไปอีกจุดหนึ่งครับ
งามขนาดครับพี่น้อง
โอ้สวยๆเลยครับ
มื้อนี้ถือว่า หมันนะครับเขามาบนข้าวข้าวเนาะครับ
หมานแต่เศร้าเนาะหมานแต่เศร้า
เอ้ยครับ
ครับ ว้าพี่น้อง
พี่น้อง อืมครับนะ
งัดทางงัด ขาต่อเพก
ครับ
ต่อเพกพี่น้อง
ขา ขาใหม่ครับพี่น้อง
โอ้ยขา
อื
นะครับ
ขาวเลย
ม
นี่
ขาใหญ่ครับ
นี่หรือขา
ครับขาอุบพี่น้องกัดหวานจ่อยจ่อย
โอ้ ยบังขาเนี่ย
อุ้
โอ้
ย
สวยครับ
ไก่หมด เอาตัวนั้นมัน
มันดินเต
หวานเมา
มันเห็นจุ่มนั่นก่อนเด้
อุ้ยเนาะ
โอ้ยขาพี่น้อง
โอ้ อุ้
อุ้ยดอกเห็ดพี่น้อง
ย
ขามางามเท
ครับ
่
พี่น้องงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเอ้ยวอนทอดน้ำบาวพี่น้อง เฮ้ย ครับดอกใหญ่ๆอวบๆครับพี่น้องดินมันดีจังทีละ
ดิน อ่าพี่น้อง
ไป
เกือบบ่เห็น
เกียร์แปดเลยแปดบ่ เรียกเรียกพี่กินูครับพี่น้อง จัดให้เรียบ
ปาดพี่น้อง
ครับไป
โอ้
วันชอนบอพี่น้อง
งาน
เบาเห็นขาคนละน้ำลายสีเหี่ยน้ำเลย
งาน งาน
อ้ายคักขนาด
เอ้ยขา ขาขาวขาวสาวๆนักเรียน
วันนี้กับหมันคือเก่าครับโว้ย
ดอกงามๆด้วยครับ
ครับ โอ้ยไป
โอ้
อืม
หึ คือหางใหม่ หางใหม่ดันดอกคืนครับพี่น้อง
อุ้ยงามเลย
โอ
สะอ่อนแท้้พี่น้อง
ขา
นี่
คุณนะครับ
โอ้ทั้ง
โอ้
เฮ้ย
ย
คักขนาดครับพี่น้อง
ดอกตุ้มๆครับ
ครับ ใส่ก่อน
ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว
อ้าว
ครับ ครับอุ้ย อุ้ยมีแต่ดอกงามๆนะครับเนาะ
ดอกงามครับขางามงามพี่น้องครับ
อิชุบิจิโอ้ย
ดอกสวยสวยแม่ๆครับโอ้ยข้อหลุด
ใจขาดก่อนที่ไปถึงหมอเหรอ
อืม
<laughs> ดอกงามดีนะครับเนาะ
ดอกงามครับ
อืม
ครับ นู้ยผีจุ่มหนึ่งครับ กำลังสวยๆครับ
ครับพี่น้อง
ปากิปิหนึ่งก้อน อิซูมิซิ
อันซ่อนครับดอกบานกันหวานแข็งเลยครับพี่น้อง
มันจะบาน
ครับจนติดเลี่ยศอกเลย
นะครับ
แสบแห้ง
ตัวนี้ตัวนี้เปื่อยโอ้ เก็บแล้ว
นี่
ครับ โมหนึ่ง เฮ้
พี่น้อง
โมนี่มีจักดอกพี่น้อง
ครับพออีกแล้วครับ
อ้าว
งานล่ะ ตัดอันนี้
นี่ครับ
ครับพอแล้วครับพี่น้อง หมูเล็กๆครับ สง ครับดอกงามเนาะ ไหนๆจะว่างาม นี่ครับ
โอ้ขาเพิ่น
ขาใหญ่ดี <laughs> นี่แต่ดอกโบงามมาเลยแต่ว่าขาคนนู้น
เร็วสักนิด
เห็นแต่ทางหลังนี่คือที่พ่อโลเนาะ
ครับเอิญอีกแล้วครับ
ไปเด้เงิน
ผมยินแต่เสียงเบาตัวเอิญครับ
ครับมาเบิ่ง งามอยู่
ปาด
ก็ถือว่าหมูใหญ่ครับ
เออเนี่ยสิมันก็ยังออกอยู่เนาะ
มันออกไปทั่ว
โอ้
งาม
พี่น้องเอ้ยมาพออีกแล้วครับ คุณน่ะคุณน่ะ คุณ คุณครับเพิ่งบานมาเศร้านี่แหละครับ
บานแข็งงามครับพี่
นะครับ บานบานแข็งแข็งครับ คุณสวยงามครับผม เก็บเก็บ
อันนี้บอกเปียกเปียกครับพี่น้อง
แล้วครับ
ครับนะ อืมครับ ดอกแข็งงามเนาะอุ้ยท่าน
อืม
คุณเด้อครับสีมุนเด้อล่ะ
เสียมทับ
<laughs> ว้ายพี่น้องนะ ครับพอจะสิบหมูเด็กกับตาสิสิ
ครับผม
นี่กัน
นี่ครับ
อืมมาแล้วครับมาแล้ว
ถือว่างามนะครับเนาะ
อืม
เป็นหมูบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าหลายหมูนี่ก็จะครัวคือกันครับ
ครับผม
มาเด้อแม่ๆครับมาเก็บซอยกัน งัดทางงัดครับ
นะครับ
อ๋อดอกนี้ ดอกน้อย
อุ้ยขานี่ขายาวเลย
งา นงามเลยครับ
งามครับ
ครับ
สวยๆครับ ครับ ถือว่าพอได้อยู่ครับพี่น้อง
อืมดอกยังแข็งบานมาเศร้านี่ครับแม่แม่ครับ
ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิเป็นดอกใหญ่คักเนาะครับแต่ว่าโอ้บ่หมู่ใหญ่คักเนาะแต่ว่าหมู่พอดีครับ
ดอกบ่ทันละโรยเลยครับยังมันบานอยู่ปานดอกไม้
อุ้ ย
เหมือนดอกไม้
คือ คือใบบัวบก
<laughs> กี่แก่
คือใบบัว
แก่ซ้ำในบ่
โอ้ยขา
ครับ
โหนะ
อืม แต่ขาเพิ่นก็สิม่วนลงกับบ่สิอิ่มบ่
กินเลยกลืนดีๆเด้อพี่น้องมันสิติดคอ โมเมน โมเมนดอกลงไปหอดกระเพาะละหากยังติดอยู่อันลำไส้อยู่
เดี๋ยว ถือไล่ออกจากหมู่บ้านมึงส่ง <laughs> เมมาหลีอยู่พี่
อันนี้เมียน้อยเขาไล่หนี
โอ้
ว่าเมียหลวง เขาไล่หนี
เป็นอิหยังล่ะ
โอ้ย
เอายากันยุ่ง
เมายากันยุ่งพี่น้อง
อยู่ใส่ละทางแม่บ้านผม
ยุ่งบ่ตายแต่คนสิตาย
ไอ้ดินไอ้ดิน ครับเบิ่งเนี่ย
เบ้าตัวห้องยังเนาะ อาปาด พี่น้อง
เอาเบิ่งเนี่ย
อืด
ผมก็เลยเปิดเบิ่ง
โอ้
ครับ
ย
ครับเมายากันยุ่งช่วงเลยบัดนี้ ครับ
หลังจากเมายากันยุ่งพี่น้อง ปาด ปาด
ครับงามครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย
เฉียบเพียบอยู่ครับ
ปาดพี่น้อง บ่าวโตเอิ่นบ่าวดินกะแล่นตาตีตาล้านครับ พุ่นน่ะ
ครับ
แม่แม่ครับพุ่น พุ่น พุ่น
ว่าเป็นตาไล่วันเมานะบ่ครับ
พุ่น ว่ามันเมายากระโยงพูดออกไปสุดโพ่นมึงครับโอ้ย
มันภาพภาพร้อนบ่
ว่ามันภาพหลอน พี่น้อง
นี่นะครับ
หมานอีกแล้วครับหลังจากพากันเมายากันโยงครับ
โอ้สิได้จูดใช่ไหมอยู่บางส่งคือดีเนี่ย
ยากันโยงกับปิดไว้ก่อนครับพี่น้อง
อยากจะยุ่งห้ามอ่าน
คนวิ่งก่อนยา คนวิ่งก่อนโยงว่าผิด ครับผม โอ้ยแม่แม่ครับ
อักษรน้ำดาวบ่พี่น้อง ครับอุ้ยครับ ลองเมืองตีครับทาสามทหารเสียครับแทงลิดเลย
ครับมาย่ามใดมาย่ามนั้นพ่อปูมียาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบังตาไว้ให้
ครับ ปูละลิตูด แต่ว่ามันเป็นทหารสื่อยากแต่ละหกตัวก็ดี
มา
โอ้ยงามขนาดครับหมูนี่ก็ถือว่าหมูใหญ่เติบไปนะครับเนาะ
ใหญ่เติบเนี่ย
อืม ครับหมูใหญ่ครับพี่น้องดูนะ อืม
ซุ่มมินินี่ก่อน โอ้
พี่น้อง
สวยๆงามๆเลยครับ
มาเก็บนำกันได้ครับพี่น้อง
มาเก็บน้ำเบาดินเบาตัวเด้อครับ
ครับนี่ที่ว่ามันดีครับ ก็สามหมูเหรอครับ
โอ้
สามหมูหมูเล็กหมูหน่อยแต่แต่หมูเพิ่น บ่ผิดหวังครับเห็ดอื่นบ่ค่อยเห็นเลยครับมื้อนี้
ครับ เห็ดปวกล้วนๆวันนี้ครับ
ครับที่เห็ดปวกแดงครับเห็ดเจียกเจียก
มาเด้อแม่แม่ เอฟซี ครับ มาเก็บเห็ดน้ำเบาดินครับพูดนะ มาแล้วครับมาแล้ว น้องชมยาวๆเลยครับเห็ดปวกแดงเห็ดปวกฟ้าน
อืมครับ
เกิด
เดี๋ยวบ่ฝ่าวปานใดเด้อเพราะว่าบ่มีผู้ใดมาญาดอก
เองตามธรรมชาตินะครับ
อยู่กลางป่าเด้อครับมื้อนี้
เพิ่นหนีเมื่อบ่ล่ะ
บ่คือเมื่อวานครับป่ากว้างแห้งครับพี่น้อง
นี่ครับ
นั่นง่ายครับ แต่แต่สิต่ำครับ
อืม
มองยากันยุ่งแล้วมาเต้นมาคูบเอาพอดีเหมือนกัน
นี่
นี่ เก็บเก็บเก็บเอาโจ้เก็บ
อืมเป็นตาอ่อนสอนครับ
เขาขุดซับลักษณะนี้ปวกมันก็ บ่บ่บ่ตายครับเสือเพิ่นก็บ่พังครับ
บ่ได้มางเฮียนเพิ่นนะครับ
แม่นครับบ่ได้ม้างเพิ่นเขาซับเอาแต่ข้างในเพิ่นครับ
คันกลนี่สงสัยสิแย่
คนเป็นโบกปีหน้าเพิ่นก็บ่อยากเกิดเด้ครับ
ครับที่ว่าหมู่นี่ที่ว่าใส่ได้อยู่ครับ ได้อีกสามสี่หมู่เว้ยเต็มตาหมอกกอกว่าจังเนาะ
อุ้ยดอกนี่คืองามเลยขา นี่หรือขา สวยงามตา
อาจจะ เอ้ยมีแต่ดอกบานแข็ง้งามนะครับเนาะ
อุ ย คือกองสุดแท้ หนูน้อยหมวกแดง
โอ้ย
อืมอืมกัดตัด
ครับผม
ใครเนี่ยอยู่ไหนเนาะคันอยู่
อืม
คันอยู่แถวหิมทางคนที่ว่าโอ้สุมหัวเหรียญไผ่ครับก็คือ
โอ้ยดอกแห้งงามพี่น้อง สวยงามเลยครับ
ตัวนี้งามครับ ที่ว่ามันออกดีนะครับที่ปลวกแดงป่าเลยเนาะป่าใหญ่นั่น
ปลาใหญ่ดงใหญ่ครับ ปลาด
ปัดติโท
เป็นดอกนึงว่าตัว
สองเกียร์ ทั้งนี้เนาะ
เอาเลย
เดี๋ยวเห็นบ่
ไอ้เหี้ยเห็นบ่
ดึง
อ๋อดอกงามๆเลยครับ
เงาไหม
เป็นต้นสอนนะพอ
อืม
ถือว่าเป็นมือนี้เป็นมือ เป็นมือออกขึ้นข้างๆได้มือนี้
เกิดอยู่ในเหงาใหม่ก็มีบ้าง
ออกป่ะ
ออกออก โอ้พี่ดอกนึงไม่ต้องปิดอยู่นี่
โอ้ดอกนี้ดอกนี้ ปวดก็มือ
หุ่นมีเท่านี้ด้วย
สมบูรณ์พูนผล พี่ดอกนึง ซับได้บ่เนาะหักมา เราโตยิบเอา ครับ
เดี๋ยว กำลังขึ้น
เอาไปนำลูกกระจอก
อู้ขาวจุดพูน
ลูกกระจอกเลย ช่วยกันทีเนาะ
ครับ
ถือว่าบ่ผาดคำว่าดอน
ครับ
กำลังแกงเสีย
หาร่วมกันได้ครับมือนี่
ครับหอดบ้านเพิ่นจึงแบ่งกัน
ครับหาร่วมกันคักๆนี่แหละครับ
โอ้ย
หักไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยข้าห่างไหม
กวดเอา หักไม้ดาดอกคนไว้ มันซ่อนกันนะหักไม้ครับ
ได้อยู่ตัวนี้
โอ้
สองอัน โอ้ตัวนี้
กำลังเกิดนะครับเนาะ
ครับผมพี่น้องครับ
งามไม่มูลครับ
โคนนี่ดอกแบบสวยๆเลยครับ เห็ดเผิงแดงครับ โอ้ แดงองตรง บาวดินพากันเก็บเห็ดปวกแล้วนะครับบาวดินเกิดมาพอเห็ดหลัก ดอกนี่ครับ นี่นี่พี่น้องเบิ่งคักๆนะ บางคนว่าไม่เห็ดละโงกขาวนี่ นี่แหละครับที่พากันตายเห็นขาวนะครับ นี่ คล้ายๆกันกับเห็ดละโงกขาวบ่ครับพี่น้อง ครับ นี่ แต่ผู้ของคุณก็ว่าแม่นเห็ดละโงกขาวนะครับ อันนี้มาหักเบิ้งครับมาหักเบิ้ง นั่น ถ้าเป็นเส้นเป็นใยแบบนี้ บ่แมนเด้อครับเด้อเห็ดละงากครับนี่ ผีเบียร์ครับกินแล้ว เป็นวัยรุ่นมุ่งสู่เมมเลยครับ นี่กินไม่ได้นะครับ ให้สังเกตดูนะครับนี่ตรงตรงอันเขาเรียกว่าสินเพื่อนนี่ครับ สินเห็ดละโงกอันสีบางๆอันนี้ แข็งครับ เนี่ยเนื้อกระตันบกโขนครับนี่ เป็นเส้นใหญ่แบบนี้กินบ่ได้นะครับ เห็ดละงากนะครับต้องเบิ่งดีๆด้วยครับพี่น้องครับ เตือนกันไว้เพราะเป็นวิทยาทานนะครับ เก็บไปกินแล้วเสียชีวิตครอบครัวคนรอบข้างก็เสียใจน้ำก้นครับ
งามเลย
ครับ
เอาคือได้เท่าแท้
คันบ่เฒ่ามันก็บ่เห็น
<laughs> ชาวบ้านมันก็มาหานะครับ
แม่นอยู่ คันบ่เท่าก็บ่เห็นผู้ใดบ่ได้ยังงาม
ครับ
แสดงว่าบ่แม่นเห็ดเฮา
<laughs>
โอ้ยนี่เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดตาโลเห็นแล้ว
เออมันเป็นแนวนี้ติ
เห็ดตาโลสาดดอกหนึ่งครับ ทำตะปูนี่พี่น้อง ตะปูหา ครับผม การการหาเห็ดมือนี่ครับ ผลกันไร ไอ้ ร่วมหาร่วมกันครับ
ครับพี่น้องสามคนครับพี่น้องมื้อนี้
สามสหาย
ครับ ครับกับพ่อได้แกงครับมื้อนี้ถือว่าได้อยู่ครับ
แกงสู้กันกินเนาะเบาตัว
ครับ จังคอยแบ่งกันครับ
อืม
พี่น้อง
อ่าครับ
ครับถือว่าเฮ้ยถือว่างามทั้งนี้เป็นดอกงามครับ
ดอกสวยๆครับ ฝนกัดลิ้นมาแล้วพี่น้องผม ดอกมันบานบานบ่ทันเถาเนาะเบาตัว
บ่บ่ครับบานแกงงามก็ได้
ยังหนุ่มๆอยู่ นะครับ
ครับสีผ้ากันกลับเหรอครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ
ครับ ครับผมเบาดินเบาโตเบาโจก็สิพากันกลับล่ะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้พ่อแกงอยู่ครับหารวมกัน
ฝนลิ้นน้ำก้นครับฝนกำลังตก
กับ เต็มตา นะครับได้แกงใส่หน่อไม้สมแล้วครับไปแบ่งกันเนี่ยนี่ก็ไปแบ่งกันแกงกินครับ เบาดินก็ขอบบุญขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอนเด้อครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆภาคทุกๆจังหวัดนะครับที่เขามาเยี่ยมชมบ้านหน่อยๆสี่หลังนะครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวแม่อีสานผ้าเลาะครับ บ่าวดินและน้องๆสุขุสุขคนนะครับขอให้แม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงความทุกข์อย่าสุใดความเจ็บไข้อย่าสุมีให้มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยครับสวัสดีครับนั่นเฮ็ดครับ